One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับช่องมือใหม่โซลาร์เซลล์แล้วก็เพื่อนๆ เพจ Facebook นะครับ เอส เอ Soft Solar Cell วันนี้เรามาติดระบบ off grid นะครับสามกิโลวัตต์นะครับตัวนี้เราใช้อินเวอร์เตอร์เป็นแบบ high volt นะครับก็สามารถ run ตรงจากแผงได้เลยนะครับแต่ว่าลูกค้าก็ประสงค์ที่จะใช้แบตเตอรี่ support พลังงานไว้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับตอนนี้ระบบก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังจะติดติดติดตั้งแล้วก็ทำวายสายกันอยู่นะครับ ก็จะมีcombiner นะครับฝั่ง เอ ซี ดี ซี นะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ consumer ที่จะคอยจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ run แอร์กลางวันนะครับแอร์ทั้งหมดมีสามเครื่องนะครับ แต่ run ทีละเครื่องนะครับแอร์เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับขนาด หมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ ลูกค้าเข้าใจในระบบโซลาร์เซลล์ในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือใช้กลางวันเนี่ยนะครับจะใช้จากโซลาร์เซลล์นะครับถ้าเกิดว่าไฟดับมีปัญหาเรื่องไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่ก็ยัง support พลังงาน ตัวนี้เราใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด แปด ลูกนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ นะครับ ก็เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่นะครับ เนื่องจากด้วยงบประมาณต่างๆ เดี๋ยวพอ งานเสร็จระบบเสร็จก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับอยู่ข้างหลังเรานี่ก็ระบบก็เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ run นะครับ วันนี้วันนี้จะไม่ run นะครับ เดี๋ยวเราจะมา run พรุ่งนี้นะครับ พร้อมกับช่างแอร์ที่จะมาติดตั้งเครื่องปรับอากาศด้วย สาม เครื่องนะครับ โซลาร์เซลล์ชุดนี้จะ run แอร์อินเวอร์เตอร์ที่ หมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับสามเครื่อง แต่ run ทีละเครื่องนะครับ ติด สาม เครื่องจริงนะครับ แต่ว่า run ทีละเครื่องนะครับ ต้องเข้าใจว่า run ทีละเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ สามพัน สามพัน วัตต์นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ high volt นะครับ ก็จริงๆแบตเตอรี่ไม่ต้อง support เยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับครับ ตัวนี้มันถ้าเน้นงานกลางวันก็ run ตรง run ตรงเนี่ยก็อาจจะมีสักสอง string นะครับ ก็จะมีสักสี่ลูกก็พอนะครับนะครับสี่ลูกก็ก็ ครับแต่ให้มีสี่ลูกก็ก็พอแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้แกก็อยากจะให้เวลาในการใช้งานตอนเย็นเนี่ยยาวออกไปอีกหน่อยนะครับ ก็เลยใช้ แปด ลูกนะครับ ตอนนี้ก็ระบบก็เกือบเรียบร้อยนะครับเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับว่า จ่ายเข้าแอร์อินเวอร์เตอร์แล้วเนี่ยนะครับเขาจะกินกระแสเท่าไหร่นะครับ ดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ไปเท่าไหร่ แล้วแผง high volt ที่จ่ายลงมาเนี่ยนะครับ วิ่ง run ตรงไป run load เลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ